เดี๋ยวนะคะพี่เซฟหาอะไรกันตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ก็เนี่ยเขาให้เลข ISBN มา เขาให้มาไม่ครบอะ แล้วเราจะไปหาได้จากไหนอ๋อ
เลข ISBN เนี่ยหาได้ไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้หาแบบวิธีการเมื่อกี้ด้วย แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยสวัสดีน้องๆทุกคนก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และก็ก่อนอื่นที่น้องๆและพี่เซฟเนี่ยจะไปรู้ว่าเลข ISBN เนี่ยหายังไง เราจะมารู้ความหมายของเลข ISBN แล้วก็บาร์โค้ดก่อนเลยค่ะ แล้วพี่เซฟรู้ไหมคะว่าเลข ISBN กับเลขบาร์โค้ดคืออะไร
รู้แน่นอนครับ
รู้นะคะสำหรับเลข ISBN นั้นก็คือเลขมาตรฐานประจำหนังสือแต่ละเล่มนะคะ โดยหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยจะมีเลขที่ต่างกันนะคะ จะไม่มีทางซ้ำกันแน่นอน ซึ่งมันเป็นการบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ แล้วก็ทำให้เราสามารถค้นหาหนังสือได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
ในส่วนของบาร์โค้ดนะครับ บาร์โค้ดหรือรหัสแท่ง แท่งขนาดขาวดำ ที่อ่านได้ด้วยเครื่องอ่านบาร์โค้ดทั่วไป เราจะพบเห็น สัญลักษณ์บาร์โค้ดบนผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือวัตถุต่างๆนะครับ และในวัตถุใน สัญลักษณ์จะประกอบไปด้วยเลข 13 หลักนะครับ ที่ไม่ซ้ำกันครับ
ค่ะ หลังจากที่น้องๆได้รู้ความหมายของเลข ISBN แล้วก็บาร์โค้ดแล้วเนี่ย เราก็จะทำการคำนวณหาเลขที่หายไปเลยนะคะ มันจะมีสูตรของมันอยู่ค่ะพี่เซฟ
ใช
ซึ่งน้องๆสามารถพบได้ในกล่องที่เราให้นะคะ
่
ในกล่องนะคะ ถ้าน้องคำนวณมือไม่ถนัด เรามีเครื่องคิดเลขให้นะคะ แล้วก็สามารถเขียนบนกระดานได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปอธิบายให้น้องๆฟังว่า ทั้ง ISBN แล้วก็บาร์โค้ดเนี่ยใช้วิธีการไหนในการคำนวณไปดูกันเลยค่ะ